มาค่ะท่านผู้ชมจะพาไปดูอะไรอยู่บนกลางป่ากลางภูเขานะคะ ท่านผู้ชมคอยติดตามดูดีๆนะคะ ว่านี่คืออะไร นะคะ มีความสวยงามไหมคะ อยู่ท่ามกลางภูเขาเหล่ากา ท่านมองเห็นอะไรคะ นี่คือปราสาทตาควายนะคะ ปราสาทตาควายตั้งอยู่บนเขา แห่งนี้มีความสวยงามและเป็นธรรมชาติมากเลยนะคะ ค่ะ ข้างหน้าของปราสาทตาควายนะคะ จะเป็นที่วางหินนะคะ เพื่อให้เป็นฐานนั่นเอง อันนี้น่าจะเป็นด้านหน้าขององค์ปราสาทนะคะ เป็นความสวยงามของปราสาทอย่างมากเลยนะคะ ท่านผู้ชม ตอนนี้อาจารย์มาในช่วงประมาณเกือบจะห้าโมงเย็นแล้วนะคะ ก็จะถึงเวลาที่จะปิดปราสาทแล้วนั่นเองนะคะ ท่านผู้ชม เอาบรรยากาศภาพธรรมชาติมาให้ทุกคนได้ชื่นชมนะคะ นี่คือธรรมชาตินะคะ